England ค่ะ วันนี้จิพามาชมหมู่บ้านนะคะ แถวบท England ค่ะ มาเมาส์มามอย หอยสังกันค่ะ มีอีหยังให้เป็นตะดูเป็นตะเบิงแหน่ หรือว่าใครอยากเมาส์มอย เรื่องอะไรนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นชมป่า <laughs> ชมป่าว่ะ ชมเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ฝั่งชนบทอังกฤษนะคะ ฝั่งนี้เราเดินไปบ่อยละ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินฝั่งคันนี้ดีกว่าเนาะ วันนี้แดดดีร้อนมากค่ะ เขาบอกวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่แดดร้อนมากๆ จะอยู่ที่ สามสิบสี่ องศานะคะ คือมันร้อนจริงๆค่ะวันนี้ ก็เลยเป็นวันที่ดี ชวนเพื่อนๆมาเมาส์มอยกัน แล้วก็เดิน โอ้ยจะให้ใหญ่ชมสวนชาวบ้านไปด้วยนะคะ นี่ทุกคน นี่คือดอกไม้ดอกลาเวนเดอร์เขานะคะ นี่คือเรามาเดินดูสวนของชาวบ้านกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นถนนหนทาง อ่า ฝั่งหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็อะไรเอ่ย ดอกไม้ หน้านี้หน้าดอกไม้นะคะ เขาก็จะออกดีหน่อย ชมสวนชาวบ้านเขานะคะ โอ้ย พูดแล้วก็มาพูดเรื่อง เอ่อ หมู่บ้าน บ้านของเขาทางนี้นะคะ มีทั้งบ้านเดี่ยวแบบนี้เนาะ บ้านเดี่ยวแบบนี้ที่จะอยู่ในสวนในรั้วไปเลย แล้วก็เป็นบ้านประมาณนี้นะคะ บ้านที่ติดกันนะคะ เขาจะมีคำเรียกอยู่แต่เราเรียกง่ายๆเนาะ บ้านแฝด บ้านแฝดอย่างเงี้ยค่ะ คือบ้านติดกันนะ แต่ว่าคนละบ้านเลขที่นะคะ ทุกคน มันก็จะอยู่คนละบ้านเลขที่ วันนี้จะมาพูดเมาท์มอยถึงเตรียมอ่าน เตรียมอ่าน เอ่อ Life in the ยู เค ไปสอบค่ะ ก็อ่านยังไม่ถึงเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันมีให้อ่านใน เอ่อ ในอินเทอร์เน็ตเนาะ เราก็เข้าเว็บไซต์ไป search คำว่า Life in the ยู เค ยี่สิบห้า พศสองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ ก็ search เข้าไปเจอเว็บไหนกี้ก็คลิกเข้าอ่านเว็บนั้นแหละค่ะ แต่ยังไม่ไปสอบนะ คืออันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเท้าความก่อนว่าเราอ่ะ นี่คือดอกไม้บ้านเขางามงามทุกคน งามมากค่ะ เบิ่งดอกไม้บ้านเพิ่น สวัสดีเด้อค่ะ หาล้านคน มื้อนี้บ่มีเวียกค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา มาย่างชมพูนเห็นไกลๆไหมคะ เนินดินตรงนู้น เนิน เนิน เนินหญ้าเขาจะมีแกะเต็มเลยนะคะทุกคน เขาก็เลี้ยงแกะแล้วก็ปล่อยตาม ตามเอ่อ ให้เขาเดินไปเลยตามทุ่งหญ้าไปเลยค่ะ แกะอยู่ไกลๆนู้น เนินเขาไหนล่ะนี่นี่ค่ะ เนินเขานี่ ลูกแกะเต็มไอ้น้องแกะเต็มเลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ทุกคน นี่คือฝั่งชนบทอังกฤษนะคะ ทุกคนชนบท England ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็เหมือนในหนังสมัยก่อนอยู่นะคะ ก็จะเป็นบ้านคน อันนี้ จะสองข้างทางบ้านคนแล้วแบบกำแพงก็จะเป็นเหมือนสมัยก่อนโบราณยังยังอยู่อนุรักษ์ แกะไกลๆ ค่ะ แวะมาเมาส์มอยทักทายกันได้เด้อค่ะ เอาถึงไหนแล้วถึงอาจจะไปสอบ Life in the ยู เค ทำไมเราต้องไปสอบ เพราะว่า ถ้าเราอยู่นี่ครบ ห้า ปีนะคะ ได้วีซ่าเนาะพอวีซ่า ห้า ปีเสร็จ วีซ่าปีถัดไป เขาก็จะเป็น เขาก็โอ้ยจะเบ้าจบบ่เนาะพาไปเบิ่งต้นเชอร์รี่ก่อนค่ะ บ้านเขานะคะ เขาจะเรียกตำรวจมาจับหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพามาแวะดูเชอร์รี่ก่อนค่ะ อันนี้ก็คือต้นเชอร์รี่นะคะ อันนี้ลูกจะเล็กๆหน่อยเนาะ ปกติลูกเขาจะใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะเชอร์รี่ โอ้ย ก็ลูกอันนี้เป็นพันธุ์เล็กมั้งคะ มันจะเหมือนเชอร์รี่ขี้นกกันเนาะ เหมือนบ้านเราที่เป็นหมักซิดาขี้นกไหมค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นเชอร์รี่ขี้นกเหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้อะ ทำไมเราต้องสอบ Life in the ยู เค เพราะว่าต้องไป ใช้ ขอ British Passport ค่ะทุกคน หลังจากที่ ที่เราได้วีซ่าถาวรไปแล้วเนาะ เราก็จะไปสอบเอาพาสปอร์ตบ้านนี้ค่ะ ก็เลยมาเมาส์มอยเว้าให้ฟังว่าไปอ่านที่ไหนบ้างอะไรยังไง แต่ยังไม่ไปสอบนะ คือพูดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือต้นแอปเปิลที่ไม่มีลูกนะคะทุกคน แมนบอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เว้าไปพูดที่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกำแพง ไม่ใช่กำแพงเขาเรียกอะไร เออ นี่แหละ เหมือนแบบนี้ทางเดินสมัยก่อนที่ใช้สัญจรกันระหว่างหมู่บ้านนี้ ตอนนี้กิ๊กกี้อยู่ที่หมู่บ้านนี้อยู่นะคะ อันนี้คืออีกหมู่บ้านหนึ่งที่เดินเลยมาตรงนั้นแล้ว แล้วเขาก็จะข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะใช้ถนนเส้นนี้ นี้ทางนี้ สมัยก่อนเขาเคย อันนี้คือทำ รั้วใหม่นะคะ แต่ก่อนรั้วไม่ได้เป็นแบบนี้ รั้วเขาน่าจะเป็นประมาณนี้ ทางนี้ใช้รถมงรถม้านะคะ สัญจร เพราะแต่ก่อนยังไม่มีถนนหนทางที่แบบสมัยนี้นะคะ ที่เป็นลาดยางเป็นคอนกรีตอะไรก็ตาม เขาก็จะลัดเลาะถนนแบบนี้ ไป อีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้กี้กำลังเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อันหมู่บ้านเมื่อกี้คือ อ่าโอ้จำไม่ได้ เขาบอกชื่ออยู่เมื่อกี้ <laughs> ฮัมสตูนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ Morning ผู้คนที่นี่ก็น่ารักนะคะ เวลาเขาเจอกันเขาก็จะทักทาย สวัสดียามเช้า สวัสดียามบ่าย ยามเย็นอะไรก็ตาม และอีกประโยคต่อไปเขาก็จะถามว่า Are you alright เขาก็จะถามประมาณนี้ค่ะ เธอโอเคดีไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่อยู่ประเทศอะไรเหรอคะ อยู่ประเทศอังกฤษค่ะ Do not tell นะคะ สวัสดีค่ะ มาเมาส์มอยกันค่ะ แต่ว่าอยู่แถวแถวชนบทเนาะไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในลอนดอนนะคะ อันนี้คืออยู่ทางเหนือเหนือมาหน่อย ที่นี่เขาเรียกว่าอ่ายอร์กเชียร์นะคะ เรียกว่ายอร์กเชียร์นะคะ ถ้าใครเหมือนเออ อันนี้เพิ่งไปเรียนประวัติศาสตร์มาอ่าเพราะว่าเราต้องไปสอบ Life in the ยู เค เขาบอกว่าเขามีสงครามดอกกุหลาบด้วยนะคะ ฝั่งที่พี่อยู่เนี่ยเมืองเนี่ย มันจะเป็นสงครามดอกกุหลาบ อุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยค่ะทุกคน นู่นนู่นม่วงม่วงนู่นใหญ่มากด้วยแต่สูง หูใหญ่ มันจะเป็นสงครามดอกกุหลาบ ระหว่างดอกกุหลาบแดงกับดอกกุหลาบขาวนะคะ เมืองของพี่อยู่ จากนี้เลยไปฝั่งเหนือทางนู้นจะเป็น ทีมดอกกุหลาบขาว ฝั่งแลงลังคาเชอร์ แล้วก็เลยไปฝั่งแมนเชสเตอร์ไปนู่นเขาจะเป็นกุหลาบแดง เขาก็จะ fight กันเขาก็จะรบกันสองกุหลาบเขาจะมีสงครามกุหลาบด้วยค่ะที่นี่ พี่มาอยู่ที่นี่ค่ะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ ไม่ได้มาเรียนต่อ <laughs> อ๋อแต่เด็กนักเรียนที่เมืองลีดเยอะมากเลยค่ะ คนไทยนะคะที่มาเรียนที่เมืองลีด มาเรียน โอ้โห ต้นเชอร์รี่ต้นนี้เยอะมากค่ะ แดงเต็มต้นเลยทุกคน โอ้โห น้องอยู่ที่ไหนคะ ดูอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าดูอยู่ที่ประเทศอะไรคะ ทุกคนเห็นเชอร์รี่ไหมคะ แดงเต็มต้นเลย นั่นคือเชอร์รี่นะคะ คือต้นทั้งหมดที่เห็นเรียงตามมานี่ เรียงหมดขอบนี่คือเชอร์รี่ค่ะทุกคน ดูนะคะ โอ้โห แต่เก็บไม่ถึงอ่ะ มันสุดสูงเยอะมากค่ะ จากนี่ไล่ลงไปเลยเป็นบ้านคนนะคะ ดูที่ประเทศลาว สวัสดีค่ะเว้าลาวได้อยู่เด้อค่ะ อย่าหาว่า จักแมนจักบอดอกค่ะ อ่า โอ้นี่ โอ้เก็บถึงแต่ว่าก็ยังไม่สุกนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องลงมาเนาะเขาเรียกว่ากล่องลงมา ภาษาภาษาบ้านเจ้าเอิ่นกองคือข่อยบออันนี้คือกองบอกเชอรี่ลงมานะคะ นั่นน่ะกองบักเชอรี่ลงมา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ซื้อน้องอีหยังคะ Do not tell ไม่บอกอ่ะไม่อยากบอก <laughs> อันนี้ก็คือต้นสะเดาฝรั่งเด้นี่เขาไปเก็บกินกัน พี่ก็เคยชิมนะคะ อันนี้คือต้นสะเดาฝรั่ง อันนี้คือมันจะเม็ดมัน มันจะเป็นหน่วย หน่วยมัน ชื่อกีตาร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องกีตาร์น้องกีตาร์มีช่องบ่ครับ เดี๋ยวพี่ไปติดตามเด้อครับ น้องกีตาร์ทำช่องไหม ช่องนี้เลยไหม น้องกีตาร์ทำเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวพี่ไปติดตาม โอ้เพื่อนๆคนไหนอยากให้ไปติดตามนะคะ พินไว้เลยเดี๋ยวจะไปซับตะไคร่ให้สิไปเก็บตะไคร่ให้เด้อค่ะ ถ้าใครมาแล้ว นี่สองล้านคนสวัสดีนะคะ <laughs> อันนี้พาเดินตามถนนหนทางสมัยก่อน กันสิว่าโอ้ประเทศอังกฤษอีหยังคือ ทำไมถนนเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้อีหลีค่ะ นี่นะคะนู่นเราเดินมาจากฝั่งถนนเราจะข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะมาเข้าไปสิพาไปเบิ่งอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันจากโมงแล้วนี่คะ ตอนนี้ ตอนนี้ทางนั้นกี่โมงแล้วคะทางนี้เก้าโมงครึ่งเก้าโมงยี่สิบหกค่ะ เนี่ย เสียงธรรมชงธรรมชาติก็อยู่ครบนะทุกคนเขาไม่ค่อยตัดต้นไม้นะอันนี้คือบ้านต้นไม้ที่อยู่ในบ้านของคนฝั่งนี้คือบ้านของคนนะคะทุกคนต้นไม้ก็ยังแบบ เขายังทิ้งต้นไม้ใหญ่ไว้แบบเนี้ยเขาแทบจะไม่ตัดต้นไม้ออกเลยเขาไม่กลัวว่ามันมันล้มทับ มันล้มทับบ้านบ่ วันนั้นก็มีข่าวนะคะต้นไม้ใหญ่แบบนี้ที่เมืองอะไรไม่รู้ของอังกฤษนะคะ ล้ม หักลงมาทับคนมีคนเสียชีวิตด้วยอันนี้คือโอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากอีหลีค่ะไม่รู้ ว่าเขาจะเอาไว้ทำไมมันไม่ใช่สวนสาธารณะนะคะฝั่งนั้นคือบ้านคนอันนี้ก็ถนนหนทางสวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ชนบทอังกฤษค่ะอันนี้เราก็อย่างมาซอด <laughs> เดินมาที่ park นะคะนี่คือสวนสาธารณะแล้วก็เรามาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วค่ะเราเดินจากถนนเมื่อกี้มาอีกถนนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งหมู่บ้านแล้วค่ะ ก็คือเขาเดินลัดเลาะกันมา อีกหมู่บ้านหนึ่งได้นะคะ กำลังคิดว่าเราจะเดินออกทางไหน ถ้าเดินออกทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่ที่ฝั่ง ขวามือจะเป็นโรงเรียน ฝั่งซ้ายมือจะ ไม่ใช่ฝั่งโรงเรียน เออ มีความงงเล็กน้อยนะคะเราจะหลงหรือเปล่าคะอันนี้คือไม่ได้เดินประจำนะคะคือหน้าร้อนทีก็เดินออกมาดูทีเนาะ ประเทศลาวตอนนี้บ่ายสามโมงเย็นครับ บ่ายสามโมงเย็น จากชั่วโมงห้าหกชั่วโมงเหรอ เราต่างกัน เนี่ยค่ะทุกคนเห็นบอกมันเป็นบ้านคนนี่หลีได้นั่นน่ะ นั่นน่ะ ก็คือบ้านคนนะ อันนี้ก็เป็นบ้านออกแนวบ้านพัก บ้านพักคนชราเนี่ยเขาเอิ่นว่าอีหยัง นั่นแหละเขาก็เอิ่นแบบนั้นแหละ เขาก็เรียกแบบนี้แหละ ที่ให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้อ่าเขาเรียกว่า home care ที่อ่า เป็นที่พักที่ดูแลผู้สูงอายุเออเขาว่าแบบนี้ที่พักที่ดูแลผู้สูงอายุมีหมอมีพยาบาลมีอะไรอยู่ในนี้ดูแลผู้สูงอายุเขา อุ๊ยร้อนมากเลยค่ะทุกคนทางนั้นร้อนไหม อันนี้นี่คือบ้านอีกฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งจากหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่คือบ้านเขาคือแบบเป็นแนวแบบว่าสมัยก่อน ยังยังสมัยก่อนอยู่ เมื่อกี้เด็กนักเรียนย่างมา <chuckles> ก็เลยหลบกล้องหนีนะคะ เดี๋ยวสิถูกเด็กนักเรียนนะคะ นี่คือหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เราข้ามมา นี่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว เออ อันนี้ที่บอกว่า home care ที่ว่าเป็นบ้านพักคนคนชราเนาะที่ให้อ่าผู้สูงอายุมาอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็มีหมอมีพยาบาลมีอะไร ถ้าใครอยากทำงานที่ home care ก็ได้นะทุกคนก็ไปสมัคร สมัครเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ มีหลายตำแหน่งเลยค่ะ มีทั้งดูแลผู้สูงอายุ มีทั้งแม่บ้าน มีทั้งอะไรต่ออะไรนะ ก็ไปสมัครได้ เพราะว่างานเขาก็ขาดอยู่ อะไรอย่างงี้ เหมือนเหมือนว่างานเขาต้องการอยู่ เขาต้องการแรงงานเยอะอยู่ เออ ประมาณนี้ อันนี้ก็เดินลัดเลาะนะคะ ชนบทอังกฤษนะคะ ถ้าใครแวะมาเจอนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งหมู่บางบางบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวสำหรับ โอ้ยดูราสเบอร์รี่ต้นนี้เยอะมากเลยค่ะโอ้ยเรามาจอบดูแต่ของคนอื่นของตัวเองไม่มีนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือออกแนวบ้านชั้นเดียวส่วนมากจะเป็นอ่าคนสูงอายุอยู่เนาะเพราะว่าไม่ต้องมีบันดงบันไดนี่นะคะแบบบ้านแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสองชั้นที่คล้ายๆบ้านแฝดนะคะสองหลังคล้ายๆบ้านแฝดเขาก็จะอ่าบ้านเลขที่คนละบ้านเลขที่อันนี้ไม่แน่ใจว่าแฝดหรือสามหลัง น่าจะสองหลังนะคะ เพราะว่ามีรั้วแค่หนึ่งสองอัน นี่คือบ้านแฝดส่วนมากเขาจะที่นี่จะเป็นบ้าน ไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร เราก็เรียกง่ายๆของเราเนาะบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็บ้านสามสี่หลังติดกันทาวน์เฮาส์เหรอที่เขาเรียกอุ้ยแดดแรงมากเลยค่ะทุกคน คนสูงอายุ อยู่ก็เงียบดีนะครับ เหมือนญี่ปุ่น ใช่ใช่ค่ะ ไม่ร้อนไม่เย็นโอ้กำลังดีเลยไม่ร้อนไม่เย็น อ๋อ เออ ใช่ ส่วนมากคนเขาจะไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนาะ หลายคนเขาแบบเขาชอบที่นิวซีแลนด์ ขอเหตุผลหน่อยค่ะ ทำไมถึงอยากไปที่นิวซีแลนด์มากกว่า ผู้สูงอายุเขาอยู่เงียบๆธรรมชงธรรมชาติค่ะ นู่นเราอยู่ติดเขาทางนู้นก็เป็นเขา หมู่บ้านทางนี้เขาจะอยู่ตามเนินเขาค่ะทุกคน เขาจะอยู่ตามเนินเขาตามไหล่เขาอะไรเงี้ย เวลาเดินขึ้นทีโอ้ยเหนื่อยขาแทบลากค่ะ แวะเข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้า พามาเบิงอ่าหมู่บ้าน อันทางชนบทอังกฤษว่าเขาอยู่กันจั่งใดค่ะ เขาอยู่กันแบบใด บ้านซองเรือนซองเขาอยู่แบบใด ให้ดีนะครับ ไม่เงียบเกินไป ธรรมชาติสวย น่าไปอยู่ไปเรียนต่อมากครับ อันนี้คือประเทศนี้หรือว่าประเทศประเทศอ่านิวซีแลนด์คะ หูยร้อนมากร้อนอีหลี ตอนนี้กั้งกรอบ กั้งโกบหย่างนะคะ ตอนนี้ รู้จักคำว่ากั้งโกบหย่างไหมคะ โอ้ย ส่วนมากเขาจะปลูกต้นไม้เป็นรั้วเนาะทุกคนสังเกตดูเขาสิมีรั้วต่ำๆแบบนี้เสร็จแล้วเขาสิปลูกต้นไม้ บางบ้านก็ไม่ทำรั้วเลย เอาต้นไม้เป็นรั้วเลยนะคะ บางบ้าน แต่อันนี้เขาอยู่ติดถนนมั้ง สมัยก่อนนู้นนะคะ คนเล่าให้ฟังว่าแถวเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย มันเป็นเอ่อ เป็นบริเวณของเอ่อเจ้าของ เจ้าของโรงงาน เจ้าของฟาร์ม เจ้าของอะไรนะคะ ดูบ้านหลังนี้ใหญ่มาก เนี่ยบอกว่าใหญ่มาก ท่านลอร์ดเท่านั้นนะคะ ที่จะอยู่ได้สมัยก่อนเนาะ เป็นท่านลอร์ดเท่านั้นนะคะ บ้านหลังพวกนี้นะคะ สมัยก่อน ตรงเนี้ยก็จะเป็นพวกบ้านลอร์ด บ้านขุนนาง บ้านคนมีเงินนะเนาะ เนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยขึ้นไปเนี่ยนะคะ จะเป็นบ้านของคนมีเงิน คนเจ้าของโรงงาน เจ้าของอะไรแล้ว ที่เรากำลัง จะเดิน ลงไปนี่ก็คือจะเป็นที่ที่พนักงานเขาอยู่ เพราะเขามีโรงงานมีไร่มีฟาร์มมีอะไรที่แบบใหญ่มากก็จะเป็นเอ่อ โรงคนงานเขาก็จะอยู่ แต่ตรงที่เราจะไปเป็นเป็นเอ่อตลาด แต่ว่าฝั่งคันนี้ลงไปนี่ฝั่งซอยนี้ลงไป จะเป็นบ้านของพวกที่มาทำงานนะคะ พวกที่แบบเออเป็น พนักงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นบ้าน พวกนั้นก็จะส่วนมากจะเป็นบ้านติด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 กันห้าหกหลังติดกันประมาณเนี้ย ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านเออบ้านของชาวบ้านที่มาทำงานให้ท่านลอร์ดท่าน อ่าผู้สูงศักดิ์ผู้ร่ำรวยนะคะ สมัยก่อน อันนี้ก็คือโบสถ์ของเขาเนาะหมู่บ้านนี้ก็จะมีโบสถ์ ทุกๆหมู่บ้านจะมีโบสถ์เหมือนบ้านเราเลยค่ะ จะมีโบสถ์มีวัด มีวัดเหมือนบ้านเรา เนี่ยถ้าบ้านเหมือนชาวบ้านธรรมดาเขาก็จะเป็นบ้านเนี่ยติดกันแบบเนี้ยห้าหกหลังเนี่ยติดกันยาวไปเลย แต่ตอนเนี้ยขอข้ามถนนก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนขอแนมถนนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแบบ ติดกันเป็นหลายๆหลังห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงจะเหมือนบ้านเราอะเนาะที่แบบอันนี้คือป้ายรถเมล์ของเขานะคะทุกคนนี่ ป้ายรถเมล์ ของเขาฝั่งนี้ไม่มีแต่ฝั่งนู้นมีที่หลบฝนด้วยค่ะ อันนี้คือถังขยะนะคะ เราต้องจ่ายเงินจากเทศบาล เพื่อที่จะเอาขยะในบ้านไปทิ้ง ปกติเราจะมีถังขยะเล็กๆของตัวเองอยู่แล้ว พี่ออกมาเดินเล่น ใช่ค่ะ พี่ออกมาเดินเล่นค่ะ ทั้งสองครับ แต่นิวซีแลนด์ค่าครองชีพจะถูกกว่า อ๋อ อ๋อ นิวซีแลนด์ค่าครองชีพถูกกว่า ที่นี่ก็ถูก มาต่าง มาต่างจังหวัดก็ได้ มาต่างจังหวัดก็ถูก ไม่ถูกหรอกค่ะ ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนิดนึง แต่ก่อนมาใหม่ๆก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แพงมาก อะไรอะไรก็แพง นี่คือสวนหย่อมน้อยๆของหมู่บ้านนี้นะคะ อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะ เราผ่านมาสามหมู่บ้านแล้วนะทุกคน เราผ่านมา สามสี่ หมู่บ้านแล้วเด้อค่ะ อันนี้คือที่ออกกำลังกาย มีทั้งเต้น มีทั้งโยคะ มีทั้งมวย มีมวยที่นี่ด้วยนะคะ ไป เราก็จะเดินต่อไป ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่เดิน ไม่เหนื่อยเหรอครับ ไม่เหนื่อยค่ะ กำลังดี ขอบคุณน้องเซนกุนะคะ น้องเซนกุมีช่องไหม เดี๋ยวพี่ไปติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นผับนะคะ ใคร ที่นี่เขาเรียกผับนะคะ ร้านขาย เอ่อ เครื่องดื่ม ขายอะไรก็ตามนะคะ ขยันเดิน โอ้ยมันมีแต่หน้านี้ค่ะ หน้าหนาวนี่แทบจะไม่เดินแล้วค่ะ หน้าหนาวเราก็ไม่เดินแล้ว <chuckles> เพราะว่ามันหนาวหน้านี้สั้นๆก็เดือนสองเดือนเดี๋ยวฝนก็ตกก็ไม่เดินแล้วนานๆจะเจอบรรยากาศแบบนี้ อ๋อไม่มีขอบคุณค่ะ ผ่านมาสามเนี่ยนะ ผ่านมาสามแล้วจริงๆ <chuckles> แต่เราลัดลัดเอาไง เราไม่เดินเข้าผ่านหมู่บ้านเขาไง เราก็เลยเหมือนเดินเร็วไงคะ เพราะเราไม่ได้ได้ได้ผ่านหมู่บ้านเขา เขาก็จะมีแฟลตคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ด้วยนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ค่อยตึกสูงเหมือนเมืองไทยเนาะ จะตึกประมาณเนี้ยค่ะ ห้าหกเจ็ดชั้นไม่เกินนะคะ ตึกเขาก็จะไม่สูงมาก เพราะบางทีอาจจะมีพายุพายุเนาะ เขาก็ทำตึกที่ไม่สูงมาก ความคิดนะ คิดเอาเองนะ <chuckles> คิดเอาเอง โอ้ย ร้อนมากค่ะ จะเดิน นานๆจะได้เดินออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู Charity Shop ค่ะ อ๋อ อยู่ได้ห้าหกเจ็ดปีค่ะ เจ็ดปีแล้ว ปีนี้ปีที่เจ็ด ยังไม่นานเลยค่ะ ไม่เหมือนพี่คนอื่นๆเขาอยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเขาบอก เออเขาเหนื่อยแล้วเขาอยากกลับบ้านอยากกลับเมืองไทยแล้ว เราก็อยากกลับอยู่แต่ว่ากลับไปเที่ยวก่อนนะ <laughs> ขอกลับไปเที่ยวก่อนนะ ขอ ขอดูตรงนี้อีกแป๊บนึงก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงเรียนของเด็กน้อยนะคะ ทุกคนเนี่ยตึกเนี่ย ตึกข้างหน้านี่นี่ดำๆเป็นของเด็กน้อย อนุบาล เนี่ยค่ะ เนอร์เซอรี่เขาเรียกเนอร์เซอรี่นะคะ คือเขารัดกุมมากนะคะ ทุกคน ไม่สามารถที่จะแบบว่าลัดเลาะเข้าไปใกล้ได้เลยนะคะ โอ้โห แดดยังกับตอนเที่ยงเมืองไทยค่ะ ตอนนี้เก้าโมงแดดเหมือนเที่ยงเมืองไทยเลย แดดเหมือนเที่ยงเมืองไทยเลยนะคะ นั่นก็นี่ก็อีกอันหนึ่งเป็นตึก เป็นอพาร์ตเมนต์ โอ้โห ร้อน เชิญชมชนบทอังกฤษด้วยกันนะคะ ต่อญี่ปุ่น หลายคนเขาว่าญี่ปุ่นก็เลิศอยู่นะคะ ระวังนะสึนามิเยอะนะ ไปญี่ปุ่นอะ earthquake เยอะนะ เขาเรียกอะไร อืม พายุเขาก็เยอะเนาะคนญี่ปุ่น แต่เขามีระเบียบวินัยมากๆ ร้อนมากเลยนะคะ เนี่ยเราจะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว เขาก็จะมีโบสถ์เป็นของเขา นี่ก็จะถึงโบสถ์ปกติโบสถ์มันจะดังต้องแหน่งต้องแหน่งแล้วนะคะ เอาเก้าโมงสี่สิบห้าถึงจะดัง ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบยังไม่ดัง แล้วความไม่รู้ว่าแปลกหรือไม่แปลก เราไม่เคยเห็นเนาะ เราไม่ใช่คน เอิ่ม ศาสนาคริสต์หรือว่าคนที่ เอ่อ อยู่ติดกับโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เนาะ จะแปลกตรงหนึ่งตรงที่เขา เอ่อ ฝัง หลุมฝังศพอะอยู่ข้างโบสถ์ใช่ไหม ก็เหมือนในวัดเราเนาะ ที่มีป่าชงป่าช้า เดี๋ยวพาไปเดินไปดูป่าชงป่าช้าบ้านนี้ แต่ว่า อยู่ติดกับหมู่บ้านอะ มันแปลกตรงเนี้ย นี่คือหมู่บ้านเขาใช่ไหม นี่ก็คือร้านค้า ถนน ถนนร้านค้า ถนน อ่า ขายของร้านค้าต่างๆ ร้านรวงต่างๆ นี่ก็แฟลต อ่า ตึกคนอยู่ใช่ไหม อันนี้คือก็เป็นแฟลต เป็นตึกคนอยู่ และเนี่ยก็คือโบสถ์ โบสถ์ที่เขาก็ฝัง ผู้ที่จากไปแล้วอยู่ตรงนี้เหมือนกัน คือสูงๆเนินๆสูงๆขึ้นมานั้นอย่าไปหานั่งเล่นเลยค่ะ ไม่ใช่เก้าอี้หรือไม่ใช่ตั่งอะไรที่ไว้ให้นั่งเล่นเลยค่ะ เป็นที่ฝังหลุมฝังนะคะทุกคน เออ สำหรับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แถวนี้ก็จะมี fish and chips เนาะที่เป็นอาหารของบ้านเมืองนี้นะคะ ก็จะร้านประมาณนั้น นี่คือร้านค้า เราจะมีเวลาเข้าร้าน charity ไหมคะ เราอยากไป charity ก็คือร้านขายของมือสองนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือถนน พวกร้านค้าร้านขายของต่างๆ ไม่รู้เขาไม่น่ากลัวผีค่ะ เขาคงคิดว่าไม่มีผีมั้ง <chuckles> บ้านเขาคงไม่คิดว่ามันมีผีหรือเปล่า แต่เขาก็ว่าเขามีแวมไพร์มีซอมบี้อยู่นะ อันนี้ก็ตึกตึกร้านค้าทั่วไปเนาะ ร้านขายของ อ่ะ ร้านต่างๆที่เป็นร้านค้าร้านตัดผม นี่คือร้านตัดผมเขา ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าขายแบบถูกกฎหมายเลยนะคะ <chuckles> ขายได้ทั่วไปเลย นี่ โรงหนังสมัยก่อนและยังอยู่ถึงสมัยนี้คือตึกตรงนี้ค่ะ เหลืองๆตรงที่ข้างหน้าข้างหลังรถจอดนี่คือ เอิ่ม นั่นไงคะคน <chuckles> มีคนเดินเพราะว่าเราเดินลัดเลาะหมู่บ้านมาก็เลยไม่มีคนมันไม่ใช่ถนนของเมือง ไม่ใช่ถนนที่เขามีร้านค้าขายของ เรากลัวเขาไม่ให้เราเข้าไปเนาะ เราถ่ายวิดีโอไหม นี่คือเป็นร้านที่ทุกคนเอาของมาให้เขา เป็นร้านเขาเรียกว่าร้าน charity ทุกคนเอาของมาให้เขาแล้วเขาก็ไปขาย หมูอยากได้สกูตเตอร์ อยากได้แต่มาม่าอันเล็กอะ รู้ไหมเท่าไหร่ สองบาท เท่ากับแปดสิบบาท แปดสิบเก้าสิบบาทเมืองไทยนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ทุกอย่างก็มีขายหมดเลย แต่เราไม่กล้าเข้าไปเนาะ กลัวเขาว่าเรามาถ่ายรูปเขาให้ดูข้างนอกละกัน อย่างสกูตเตอร์เมื่อกี้เนาะ มันเล็กไปนะคะ อันนั้นสำหรับเด็กก็อยู่ที่สองปอนด์ อยู่ที่สองปอนด์ก็ประมาณตอนนี้อยู่ที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะ ตีให้สูงๆหน่อย ที่จริงอยู่ที่สี่สิบสี่เนาะ เรทเพิ่ง <chuckles> เมื่อเช้า อู้ยสงสารเชอรี่ต้นนี้มากทุกคน เชอรี่ต้นนี้น่ะ มีหนึ่งลูก มีตั้งหนึ่งลูกห้อยต่องแต่งอยู่นะคะ โอ้โห น่าเอ็นดู ต้นนี้เล็กๆยังมีเยอะกว่าดูสิ เนี่ย ถ้าตอนยังไม่สุกเขาจะเป็นสีแดงเนาะ สุกแล้วนี่เขาจะเป็นสีดำ สีดำแบบนั้น อ่า แดดดีมากเขาคงร้อนกันค่ะ แค่นี้ก็ร้อนก็เป็นข่าวนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีออกข่าว ประชาชนร้อนมากเลยนู่นนี่นั่น เดี๋ยวก็มีออกข่าวค่ะ มันมันร้อนมาก คนก็เลยไม่ค่อยมาเดินนะคะ เขาจะไปเดินตามในป่าในอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ถ้าร้อนๆแบบนี้เนาะเขาจะไปเดินป่า นี่คือโรงหนังสมัยก่อนนะคะ เห็นบ่ค่ะ สงสัยโดนลักไปหมด <laughs> โอเค วันนี้พี่ก็พาเดินมาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งสวนสาธารณะเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาอยู่มาเมาม้อยนำกัน ขอบคุณน้องเซนกุนะคะ ขอบคุณน้อง Do not tell เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อน้องหยังก็ฮึ เดี๋ยวก่อนเด้อ เว้ามาก็ลืมไป ลืมข่าวเด้อค่ะ อันนี้ก็คืออีกร้านหนึ่งร้าน Charity นะคะทุกคน Charity อันนี้สำหรับเด็กน้อย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องกีตาร์โอ้ยจำได้แล้วน้องกีตาร์มื้ออื่นมาเมาม้อยกันอีกเด้อจ้า ประมาณนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆค่ะ เฮงๆรวยๆเด้อค่ะทุกคน